คนลาวกำลังเดือดร้อนหลังจากปรับเรทเงินกันเอง เพราะอะไร สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านมะนาวหวานชาแนลนะคะ ทุกคนคงทราบแล้วว่า ประเทศสปป.แบนเงินบาท ตอนนี้ก็ส่งผลกระทบบ้างแล้ว มีคนลาวเอาเงินบาทไปแลกที่ตลาดเช้า ขอบอกก่อนนะคะว่าตลาดเช้าที่ว่านี้คือห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ อยู่ที่เวียงจันทร์นะคะ มะนาวก็เคยไปแลกเงินที่นั่น แต่สาวลาวคนนี้บอกว่า ไม่มีใครรับแลกเงินบาทที่ตลาดเช้า ซึ่งแอดมินคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะที่นั่นเป็นที่แลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศที่ถูกกฎหมาย แอดมินสังเกตว่าเธอน่าจะทำเพื่อเป็นคอนเทนต์ซะมากกว่า และดูเหมือนอยากจะด้อยค่าเงินบาทว่าไม่มีใครเอา โดยที่เธอพูดไปเขี่ยเงินบาทไปมา แอดมินก็เลยอยากจะบอกนะคะ สาว คุณทั้งหลาย บอกเองว่าทุกคนต้องไปแลกเงินที่ธนาคารเท่านั้น แล้วตอนนี้คุณจะมาโวยวายอะไร ก็ไปแลกที่ธนาคารสิคะ เงินจะได้เข้าระบบตามเจตนารมณ์ของคุณทั้งหลายน่ะ นี่แหละเขาว่า ขว้างงูไม่พ้นคอ ไม่พ้นคอตัวเองเลย หางงูก็เลยพันคอตัวเอง ส่วนแม่ค้าออนไลน์ ก็ออกมาตัดพ้อถึงการเป็นอยู่ทุกวันนี้ ว่าอยู่ยากขึ้น ทุกที่ล่ะค่ะ ถ้าขาดน้ำ ขาดไฟ ทุกอย่างก็จะติดขัดไปหมด ไม่เฉพาะที่สปป.ล่ะค่ะ ที่ไหนก็เหมือนกัน ถ้าหากว่าน้ำไฟเราไม่สะดวก ไม่ว่าเราจะทำอะไร มันก็ติดขัดไปหมด แล้วก็อยากจะบอกสาวลาวที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการแลกเงินบาทแล้วไม่มีใครเอาด้วยนะคะว่า ถ้าหากว่าเป็นไปได้ คุณก็ไม่ควรที่จะถือเงินบาทนะคะ ไม่ควรถือไว้ เพราะมันไม่มีค่า คุณควรถือเงินกีบนะคะ แล้วสถานที่ที่คุณบอกว่าไม่มีใครรับนั้นน่ะ คุณอย่าลืมนะคะ ตลาดเช้าแห่งเมืองเวียงจันทร์ เป็นศูนย์การค้าขนาดใหญ่ มีร้านรับแลกเปลี่ยนที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็มีขนาดใหญ่นะคะ อย่าดูถูกห้างสรรพสินค้าหรือตลาดเช้าของตัวเองสิคะ ที่นั่นน่ะเขารับแน่ๆ เพราะเป็นที่ที่ถูกกฎหมายด้วยนะคะ เขาไม่ได้รับนอกระบบ เขาไม่ได้แอบทำ เขาเป็นร้านที่ใหญ่โต เทียบเท่ากับธนาคารย่อยๆเลยล่ะค่ะ นะคะ อย่าทำแบบนั้น คุณจะถือเงินกีบหรือจะใช้เงินกีบ อย่าเอาเงินบาทไปพาดพิง พวกเราไม่สนใจหรอกค่ะว่าคุณจะใช้เงินสกุลอะไรในประเทศ แต่อย่าเอาเงินบาทไปพาดพิง ค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ มะนาวก็ขอฝาก FC ที่น่ารักทุกท่าน ฝากกดเลิฟ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับมะนาวหวานชาแนลด้วยนะคะ เดี๋ยวมะนาวจะให้ทุกคนไปรับชมคลิปสาวคนนี้นะคะ แล้วช่วยวิเคราะห์กันหน่อยว่าเธอทำเพื่ออะไร ใครมีคอมเมนต์ใดๆ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปของมะนาวนะคะ มะนาวอ่านทุกคลิปนะคะ อ่านทุกคอมเมนต์ขออภัยนะคะ มะนาวอ่านทุกคอมเมนต์ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกๆกำลังใจ ไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
6,000 ໄປເຊາະແລະຢູ່ຕະຫຼາດເຊົ້າ ບໍ່ມີໃຫ້ເອົາເລີຍ ບໍ່ມີເລດ ເຂົາວ່າຊີ້ແຫຼະ ບໍ່ແລກເงิນບາດວ່າຊັ້ນ ບໍ່ມີເລດ ຕາຍແຫຼະ ເອົາໄປແລກຢູ່ໃສບາດນີ້ ຕ້ອງໄດ້ເຂົ້າທະນາຄານຢ່າງດຽວ ທະນາຄານກໍເລດທະນາຄານເລີຍ ໄປແລກໃສກໍບໍ່ໄດ້ ມີເທົ່ານີ້ນັ້ນກໍໄດ້ ໂຄດເຫຼືອ ຕາຍ ມີເงิນຢູ່ 6,000 ໄປເຊາະແລະຢູ່ຕະຫຼາດເຊົ້າ ບໍ່ມີໃຫ້ເອົາເລີຍ ບໍ່ມີເລດ ເຂົາວ່າຊີ້ແຫຼະ ບໍ່ແລກເงิນບາດວ່າຊັ້ນ ບໍ່ມີເລດ ຕາຍແຫຼະ ເອົາໄປແລກຢູ່ໃສບາດນີ້ ຕ້ອງໄດ້ເຂົ້າທະນາຄານຢ່າງດຽວ ທະນາຄານກໍເລດທະນາຄານເລີຍ ໄປແລກໃສກໍບໍ່ໄດ້ ມີເທົ່ານີ້ນັ້ນກໍໄດ້
ຂ້ອຍເວົ້າອີ່ຫຼີໄດ໋ ຂ້ອຍຈັກເຮັດຈັ່ງໃດດີທຸກຄົນ ຢູ່ລາວດຽວນີ້ຫາອຸກໃຈ. ມັນມີຫຼາຍຫຼາຍຢ່າງເລີຍທຸກຄົນ ໃຜເປັນຄືຂ້ອຍແດ່ ໃຜທີ່ຂາຍຂອງອອນລາຍຢູ່ລາວນະ. ໜຶ່ງ ຂ້ອຍຢູ່ໄກຕົວເມືອງ ແລະຂ້ອຍນະ ສອງ ຂ້ອຍບໍ່ມີຄົນສົ່ງ ຂາດຄົນສົ່ງ ສາມ ໄຟຟ້າດັບດີທີ່ດີ ດັບໄດ້ດັບດີ ດັບສອງສາມມື້ບໍ່ມາກໍມີ. ດີນະ ມື້ນີ້ປິ່ນໄດ້ນະ 3 ວັນແລ້ວທຸກຄົນ. ຄືວັນແລກມັນມີຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງທຸກຄົນ ຂ້ອຍບໍ່ສະດວກສະບາຍນະທຸກຄົນເອີຍ. ແລະທີ່ສຳຄັນຕົວເອງກໍບໍ່ໄດ້ກຳໄລເລີຍນະ. ໜຶ່ງ ນ້ຳມັນລົດເນາະທຸກຄົນເນາະ ເວລາລູກຫຼານເຂົາໄປສົ່ງຫຍັງຊີ້ ມື້ນີ້ຢ່າງເຊັ່ນມື້ນີ້ ກຳໄລມື້ນີ້ຫາ ສອງເຊັດເນາະ ເຊັດໃຫຍ່ໝົດເລີຍ 530 ບາດ 130 ບາດ ປະມານ 1000 ກວ່າບາດເນາະ 1000 ບາດ ຖ້າເປັນເງິນລາວກໍ 600,000 600,000 ກວ່າ ປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ລົບໄປແລ້ວ ທຶນຕົວເອງ ນ້ຳມັນລົດ ມື້ນີ້ຫາຊື້ເຄື່ອງຊື້ຂອງ ແບບຊື້ແນວກິນໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານຫັ້ນນະ. ເວົ້າອີ່ຫຼີນະທຸກຄົນ ທຶນກໍຍັງໝົດໄປເຄິ່ງໜຶ່ງແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ຂ້ອຍເວົ້າອີ່ຫຼີນະ ຢູ່ລາວນະ ຄືມັນຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງທີ່ມັນແບບບໍ່ສະດວກສະບາຍທຸກຄົນ. ຊຶ່ງຂ້ອຍເອງຢູ່ໄທເດ້ເຈົ້າເອີຍເນາະ ຄືເວລາສົ່ງບາງທີນະ ໄປປຶບ ຢ່າງເຊັ່ນເນາະ ສົມມຸດໄປສົ່ງປຶບ ບາງທີປິ່ນບໍ່ໄດ້ເອີຍ ບາງທີໝົດເວລາ ຫຍັງປະມານນີ້ທຸກຄົນເນາະ. ບາງທີກໍແບບ ບາງທີມັນບໍ່ຄົງທີ່ອະ ບາງທີກໍປິດ 4 ໂມງປະມານນີ້ ອັນຂົນສົ່ງບາງທີກໍປິດ 5 ໂມງ ບາງທີກໍປິດ 3 ໂມງ ບາງທີປິດ 2 ໂມງ. ແລ້ວເວລາເຂົ້າໄປບາງທີເນາະ ໄຟມັນ ອໍເດີປິ່ນບໍ່ໄດ້ເນາະ ອັນປິ່ນທີ່ຢູ່ບໍ່ໄດ້ ເພາະໄຟຟ້າດັບ ກັບມາອີກວັນໃໝ່ໄປອີກ ຊຶ່ງອໍເດີອັນເກົ່າແລ້ວມັນບໍ່ຄຸ້ມເລີຍທຸກຄົນ ນ້ຳມັນລົດກໍເບິດ. ຂ້ອຍຈັກເຮັດຈັ່ງໃດດີທຸກຄົນ ຈັກຊິຄຸຍກັບແມ່ທີມດີບໍ່ເນາະ ໃຫ້ລາວສົ່ງໃຫ້ ຈະໃຫ້ແບບ ໃຫ້ອໍເດີລະ 10,000 ຫຼື 15,000 ຫຍັງຊີ້ນະ ໃຫ້ລາວແບບໄປເລີຍອະ ຊົນກ່ອງອີ່ຫຍັງຈັ່ງຊີ້ ແບບກໍບໍ່ໄດ້ແພງດອກ ກ່ອງດຽວເຮົາສັ່ງເອງ ກ່ອງລະບໍ່ກີ່ບາດເອງ ກ່ອງລະ 1000 ກວ່າບາດເອງ ກ່ອງຢູ່ລາວຖ້າຊື້ເປັນມັດ ແມັດ ມັດ ເປັນມັດນະ ມັດລະ 23,000 ກີບ ກໍໄດ້ຕັ້ງ 20 ອັນພຸ້ນ. ຂ້ອຍຈະຊື້ກ່ອງຊື້ຫຍັງໃຫ້ລາວນະ ດຽວຈະຄຸຍກັບລາວເບິ່ງວ່າລາວຈະໃຈດີສົ່ງໃຫ້ຂ້ອຍບໍ່ນະ. ຂ້ອຍຈະໃຫ້ອໍເດີລາວລະ 10,000 ຫຍັງຊີ້ ໃຫ້ແບບໃຫ້ແຄ່ຈັ່ງໃດລາວຖືຂອງໄປສົ່ງຢູ່ແລ້ວນະ. ຂ້ອຍຈະເປີດບິນກັບລາວ ແລ້ວຂອງຈະໄວ້ກັບລາວເອງທຸກຄົນ. ແບບນີ້ລາວຊິສົ່ງໃຫ້ຂ້ອຍຢູ່ບໍ່ເນາະທຸກຄົນ? ຖ້າເປັນແບບນີ້ຂ້ອຍດີໃຈແຮງນະທຸກຄົນ. ມັນບໍ່ສະດວກສະບາຍເລີຍຂ້ອຍນະ. ບາງທີໄຟຟ້າດັບກໍດັບດີດີ ຕັ້ງແຕ່ດັບ ຕັ້ງແຕ່ດັບ ມື້ນີ້ຫາໄດ້ສົ່ງໄດ້ແລ້ວສອງອໍເດີ ກຳໄລໄປແລ້ວ ທຶນຫາຍກຳໄລຫົດ. ເປັນຫຍັງຈຶ່ງຂາຍ? ມຶງບໍ່ໄດ້ກຳໄລ ມຶງຂາຍເຮັດຫຍັງ? ຂ້ອຍຂາຍເອົາລູກຄ້າ. ສັກວັນໜຶ່ງຂ້ອຍກໍຕ້ອງມາຢູ່ບ້ານເກີດເມືອງນອນຂອງຂ້ອຍ. ຂ້ອຍຫາອໍເດີໄວ້ ຫາລູກຄ້າໄວ້ ສິນຄ້ານີ້ຂ້ອຍຕ້ອງຖ້າຕະຫຼອດຊີວິດ. ເບິ່ງທຸກຄົນ ເບິ່ງໜ້າຂ້ອຍ ກ້ອງສົດໆເລີຍເດ້ນີ້ ບໍ່ມີຟິວຕົງຟິວເຕີອີ່ຫຍັງທັງນັ້ນ. ບອກເລີຍວ່າໃຊ້ດີທຸກຄົນເອີຍ. ຢູ່ລາວມື້ນີ້ຫາ ກັນແດດສອງກະປຸກ ຄຣີມໄນທີສອງຊຸດກໍຕົກຢູ່ 1000 ກວ່າບາດແລ້ວ. ຖາມວ່າຂາຍໄດ້ບໍ່? ຂາຍໄດ້ທຸກຄົນ ແຕ່ກຳໄລມັນແທບຊິບໍ່ມີອະ. ມັນໝົດໄປນຳຂົນສົ່ງ ມັນໝົດໄປນຳມັນຄ່າສົ່ງ. <laughs> ໂອ້ ເວົ້າກໍເວົ້າເຖາະທຸກຄົນ ຂ້ອຍເວົ້າອີ່ຫຼີໄດ໋.